เอายัง เฮ้ยโอ้โหไม่บอกกูเลย
ตอนระวังมือ
แม่ง เร่งดิ
โอ้ย
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
ชูดขึ้นไปแล้วดิ่งลงมา เฮ้ยเสียวไว้
นี่เป็นไง
หาเสาก่อน
น้องบินไม่เป็นเอาวิทยุมานี่รู้สึกบินผิด มานี่
หาเสาก่อน
เอาวิทยุมานี่เลย บินอย่างนี้ได้ไงเอาต่ำกว่านี้หน่อย
ลำนี้แม่งบินดีด้วย
สายฮอเก่า
เร็ว
ขอวีดลงมาเลยพี่วีดลงมาเลย
พี่ติเอาไพลอนมาสู้มัน
เฉียงสนาม
เอามาเปล่า
เอ็ดสนาม
แม่ง พี่ติหน่อยดิ ลำนี้แม่งขอซื้ออะไรแม่งก็ไม่ยอมขาย
ถอดแบบดิ
เชี่ยเสียวเว้ย
จะปักพุงใครก็ทะลุ
อยู่หลังพี่ชัยก่อนเลยหาเสาก่อนไม่ปู
นะ
เห็นอย่างเงี้ยแม่งทะลุทองนะ
ทะลุนะ
เฮ้ยเอามือจับเลยเหรอ
ขอต่ำๆดิต่ำ
ตามกว่านี้อีก
ยอดย่ายอดย่า
ตามกว่านี้อีก ตามกว่านี้อีก
โอ้โห
นี่เดี๋ยวดูนะหันหน้าไปทางนู้นแล้วบินอ้อมหลัง
อ้าวพี่เอสวัสดีครับ
เอสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับมาให้เลย
โอ้ย เชี่ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยกองเกียร์
ผ่านหน้าเลยเมื่อกี้เขาผ่านหน้าเขาเลยอ่ะ
อย่าปักเอาเมาตามเลย ใจเย็นพี่เอ้ยห่างนิดนึงก็ได้ลูกพี่
โอ้ย
สแตมเจรู้จักป่ะ จับจับโอ้
โอ้ย
โอ้แรง